はい、皆さんこんにちは、私はซันเดย์สวัสดีครับซันครับผมกลับเข้าสู่เกม pso2 New Genesis นะครับ และในคลิปนี้ผมก็จะมาพูดถึงตัว Autumn Event หรือก็คือกิจกรรมในช่วงฤดูใบไม้ร่วงนั่นเองนะครับว่ามีอะไรบ้าง ซึ่งผมจะขอเริ่มจากตัว Limited Task ก่อนเลยก็แล้วกันนะครับ เราก็ทำการเปิดหน้าเมนู Task ขึ้นมาก็คือหน้าเมนูงาน แล้วก็มาดูส่วนที่เป็น Limited Task แล้วก็นี่จะเป็นในเรื่องของตัวงานของกิจกรรมในครั้งนี้นะครับ ก็จะเป็น ห้า ตัวล่างนะส่วนตัวบนเนี่ยจะเป็นเรื่องของตัวโซนิกนะครับ โอเค แล้วก็เมื่อเราทำการเปิดเกมเข้ามาในช่วงเวลาอีเวนต์ตอนนี้ มันจะมีงาน สอง อันที่จะเด้งขึ้นมาเลยก็คือจะเป็น สอง ตัวนี้นะครับ อันนึงเนี่ยจะเป็นงานที่จะให้เราไปคุยกับ เอ็น พี ซี ชังดี้ก็คือจะเป็น เอ็น พี ซี ที่ดูแลในเรื่องของตัวกิจกรรมนั่นเองนะครับ ซึ่งงานอันนี้ขอแค่ไปคุยก็ทำการผ่านแล้วนะ ส่วนของรางวัลเนี่ยไม่มีนะครับ คือเนี่ยมันกลับไปกันแนะนำว่าเออตอนเนี้ยมีเรื่องของตัวอีเวนต์อยู่นะ ก็สามารถไปคุยรับงานอันอื่น หรือไม่ก็เปิดในเรื่องของร้านค้าที่มีการขายของจำกัดช่วงระยะเวลานั่นเองนะครับ อันนี้คือในเรื่องของงานตัวแรกนะ แล้วก็ถัดมางานที่ สอง ก็คือเป็นงานที่จะมีตั้งแต่เริ่มต้นเลย ก็คือจะเป็นงานที่ให้เราไปค้นหาตัว Mischief Symbol ซึ่ง Mischief Symbol นะครับมันจะเหมือนกับเป็นแท่นที่วางของบูชาอะไรอย่างนั้นนะซึ่งมันจะมีทั้งหมด สิบ จุดที่จะอยู่ในตัวเมือง Central City นั่นเองนะครับ ก็จะเป็นไปตามนี้เลย โอเคครับ และนั่นก็เป็นตำแหน่งของตัว Mischief Symbol ทั้ง สิบ จุดนะครับ ก็คือให้เราไปทำการสำรวจเนี่ยให้ครบทั้ง สิบ ที่ก็ถือว่าเป็นการผ่านเงื่อนไขของงานตัวนี้แล้ว ส่วนของรางวัลก็จะเป็น หนึ่งพัน e l e m e n t a หนึ่งร้อย อี เอ็กซ์ พี แล้วก็ ห้าร้อย Seasonal Point นะครับ ซึ่งจะเป็นแต้มที่เราสามารถเอาไปใช้ในการแลกของของกิจกรรมในครั้งนี้ได้ อ่ะแล้วก็นี่จะเป็น สอง งานตอนเริ่มต้นที่จะมีมาให้ตั้งแต่เริ่มเลย แล้วก็สามงานข้างล่างนี้จะเป็นงานที่เราจำเป็นต้องมีการไปคุยกับ เอ็น พี ซี ชังดี้แล้วก็ทำการรับเรื่องของตัวงานมาก่อนนะครับ ซึ่งเวลารับมาเนี่ยเรารับได้ทีละตัวนะ แล้วก็ถ้าทำแรกเสร็จแล้วปุ๊บก็จะมีการปลดล็อกอันที่ สอง แล้วก็ สาม ต่อมาเรื่อยๆนะครับอ่าเริ่มจากอันแรกก่อนนะ งานแรกนะครับจะมีเงื่อนไขที่ว่าให้เราไปกำจัด monster ที่เป็นชนิดอารุทาสุหรือก็คือตัว Alter ที่มีการติด symbol ในช่วงเวลากลางคืนด้วยนะครับให้เรากำจัด monster Alter ติด symbol ช่วงเวลากลางคืนทั้งหมด สิบ ตัว ถึงจะเป็นการผ่านเงื่อนไขแรก แล้วก็เงื่อนไขที่สองนะครับบอกว่าให้เรากลับมาคุยกับ เอ พี ซี ชังดี้อีกรอบหนึ่งก็คือหมายความว่าให้เรากำจัด monster ให้เสร็จก่อนจากนั้นก็กลับมาคุยเท่านี้ ก็ถือว่าเป็นการผ่านในเรื่องของตัวเงื่อนไขทั้งสองตัวแล้วนะครับส่วนของรางวัลก็จะเป็น หนึ่งพัน เอเมเซนต้าหนึ่งร้อย อี เอ็กซ์ พี แล้วก็ ห้าร้อย Seasonal Point นะครับโอเค แล้วก็จากนั้นเราก็จะมีการปลดล็อกงานที่สองออกมา ก็คือจะเป็นงานตัวนี้ งานนี้นะครับบอกว่าให้เราไปกำจัด monster ที่เป็นตัว Dead Enemy ที่มีการติด symbol ซึ่งจะเป็น Dead Enemy ตัวไหนก็ได้นะครับก็จะมา หนึ่ง ตัว แล้วก็จะผ่านเงื่อนไขแรก แล้วก็เงื่อนไข สอง ก็คือให้เรากลับมาคุยกับชางดี้อีกรอบหนึ่งนั่นเองนะครับ ถือว่าเป็นการจบงานนะ ของรางวัลก็จะเหมือนกันเลย ก็คือจะเป็น หนึ่งพัน เอเมเซนต้าหนึ่งร้อย อี เอ็กซ์ พี แล้วก็ ห้าร้อย Seasonal Point นะครับ ซึ่งทั้งตัว Dead Enemy กับตัว Alter เนี่ยผมเคยสอนไปแล้วนะครับว่ามันคือมอนหน้าตายังไงก็ย้อนกลับไปดูในคลิปผมเคยสอนไว้ก็ได้นะครับเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้นะ ก็สามารถกดตัว i ด้านบนขวากันได้เลยนะครับ โอเค ถัดมางานที่ สาม งานที่ สาม นะครับ จะเป็นงานที่ให้เราไปกำจัดตัวบอสที่มีชื่อว่า เนคุสุเรราหรือก็คือเป็นตัวบอสมังกรที่อยู่ใน Urgent Quest นั่นเองนะครับ เนคุสุเรราเนี่ยตอนนี้มันจะมีการติดในเรื่องของตัว symbol ของกิจกรรมในครั้งนี้นะกำจัดมาให้ได้ หนึ่ง ตัว แล้วก็กลับมาคุยกับชางดี้เท่านี้ก็ถือว่าเป็นการจบงานแล้วนะครับ ของรางวัลก็เหมือนเดิมเลยจะเป็น หนึ่งพัน เอเมเซนต้าหนึ่งร้อย อี เอ็กซ์ พี แล้วก็ ห้าร้อย Seasonal Point ด้วยกันนะครับ โอเค แล้วก็นี่จะเป็นเรื่องของตัวงานในตัว Limited Task นะ ซึ่งสำหรับตัวงานที่ให้เราไปหาเรื่องของตัวแท่นทั้ง สิบ จุดนะครับ มันจะเป็นงานที่เราจะทำได้แค่ครั้งเดียวต่อ ไอ ดี นะ ส่วนงานทั้ง สี่ งานที่เหลือจะเป็นงานที่เราสามารถทำแยกตามตัวตามตัวแต่ละตัวละครได้ ก็คือถ้าว่าเราตัวละครนี้เสร็จแล้วปุ๊บไปได้อีกหนึ่งตัวละครเนี่ยก็สามารถทำสี่งานนี้ซ้ำได้ แล้วก็ได้รับของรางวัลกันซ้ำได้เหมือนกันด้วยนะครับ แต่ยกเว้นอันนี้นะที่แบบว่าให้เราทำได้แค่ครั้งเดียวต่อ ไอ ดี นะครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของตัว Limited Task แล้วก็นอกจากนี้ยังมีงานจำกัดช่วงเวลาเนี่ยเพิ่มมาในส่วนที่เป็น Daily กับ Weekly ด้วยเช่นกันนะครับอ่ะเริ่มจาก Daily ก่อนนะสำหรับตัว Daily นะครับก็จะเป็น สอง ตัวนี้เลย เริ่มจากอันแรกจะให้เรากำจัด monster ตัวไหนก็ได้นะครับที่มีการติดในเรื่องของตัว symbol มาให้ครบ สามสิบ ตัว ถือว่าจะเป็นการผ่านในเรื่องของงานตัวนี้ ส่วนของรางวัลก็จะเป็นเรื่องของตัวแต้ม สี่ร้อย point ด้วยกันนะครับ แล้วก็ถัดมางานที่ สอง ของ Daily ก็คือเป็นงานที่ให้เรากำจัด Undead Enemy นะครับ ตัวไหนก็ได้ที่มีการติด symbol ก็ถือว่าเป็นการผ่านงานตัวนี้แล้ว ส่วนของรางวัลก็จะเป็น หกร้อย Seasonal Point นะครับ โอเค ถัดมาจะเป็นเรื่องของ Weekly กันบ้าง Weekly ก็คือจะเป็น สอง งานข้างล่างสุดนี้นะครับที่มีการเพิ่มเข้ามาในช่วงเวลาอีเวนต์ก็จะเป็นงานอันแรกที่บอกว่าให้เราไปกำจัดตัวซึคิมิแรปปี้หรือก็คือแรปปี้ของกิจกรรมในครั้งนี้นะครับทั้งหมด ห้า ตัวด้วยกันก็ถือว่าเป็นการผ่านเงื่อนไข ส่วนของรางวัลก็จะเป็น สองพัน Seasonal Point ด้วยกันนะครับแล้วก็ถัดมางานสุดท้ายจะเป็นงานที่ให้เราไปกำจัดตัวเนคุสุเวล่าก็คือบอสมังกรใน Urgent Quest นั่นเองนะครับกำจัดมา หนึ่ง ตัวเนี่ยมันก็จะผ่านในเรื่องของงานตัวนี้ ซึ่งจะได้รับแต้มมา ห้าพัน แต้มเลยนะครับหมายความว่าในแต่ละวันเนี่ยเราจะได้รับแต้มจากตัวงานนะครับมา หนึ่งพัน point ส่วน Weekly เราจะได้มาทั้งหมด เจ็ดพัน point ต่อสัปดาห์นะครับซึ่งทั้งตัว Daily กับ Weekly คืองานที่ทำได้แค่ครั้งเดียวต่อ ไอ ดี นะครับก็คือจะคล้ายๆกับในเรื่องของการที่เราไปสำรวจแท่นเลย แล้วก็มันจะมีงานที่สำคัญอยู่ด้วยอย่างเช่นกำจัดเรื่องของตัว Dead Enemy บ้าง หรือไม่ก็จะเป็นตัวเดกุสุเวล่าซึ่งถ้าหากว่าเรารับสองงานนี้พร้อมกันเนี่ยมันจะผ่านกันทั้งคู่เลยนะครับทีนี้เรามาหา เอ็น พี ซี ชังดี้กันบ้างนะครับ ก็จะเป็น เอ็น พี ซี คนข้างหน้านี้เลยที่อยู่ตรงกลางของตัวเมือง Central City เลยนะครับ โอเค แล้วก็มาคุย
お疲れ様です。
ซึ่งตอนที่ถามว่าใครที่แบบจะมารับในเรื่องของตัวงานนะครับ ก็คือให้เราเลือกไปที่หัวข้อแรกนะ จะเป็นหัวข้อที่รับในเรื่องของงาน ส่วนรายละเอียดก็บอกไปเมื่อกี้นี้ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค ถัดมาหัวข้อที่ สอง ก็คือจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการนำตัวแต้ม Seasonal Point เนี่ยมาได้ไปในเรื่องของตัวไอเทมนะครับ ซึ่งก็จะเป็นไปตามตารางนี้เลย ซึ่งอันนี้จะเป็นตารางที่ผมได้มีการ list เอาไว้แล้วนะครับว่ามีไอเทมอะไรบ้าง แล้วก็ไอเทมแต่ละตัวมีการจำกัดจำนวนในการแลกเนี่ยทั้งหมดกี่ชิ้นด้วยกันนะครับ ซึ่งเราก็สามารถใช้จ่ายในเกมได้เหมือนกันนะ อย่างเช่นอันนี้นะครับ มันจะเป็นสแตมแรปปี้กับมูนี่ที่แบบว่าเป็นในเรื่องของตามโมจิอันนี้นะครับ ซึ่งอันนี้ต้องใช้แต้มเนี่ย ห้าพัน แต้มในการแลก แล้วก็แลกได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นเองนะครับ จะมีการบอกด้านบนขวานะว่าแลกได้แค่ครั้งเดียว แล้วก็อย่างเช่นอันถัดมาเนี่ยจะเป็นเรื่องของตัว accessory จะเป็น accessory ที่เป็นหมวกกระต่ายอันนี้นะครับ ซึ่งอันนี้ต้องใช้แต้ม ห้าพัน แต้มในการแลก แต่ว่าสามารถแลกได้ทั้งหมด สอง ชิ้นด้วยกัน หมายความว่าเราต้องเก็บแต้มมาให้ได้ หมื่น แต้มก็สามารถแลกได้ครบทั้งหมดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็คือสามารถเช็คแต้มตรงนี้ได้ แล้วก็ด้านบนขวาก็คือจะเป็นการบอกในเรื่องของจำนวน อย่างเช่นแต้ม Star Gem อันนี้ มันจะเป็น ยี่สิบ Star Gem ต้องใช้แต้ม หนึ่งพัน แต้มในการแลกต่อครั้ง แล้วก็แลกได้ทั้งหมดทั้ง ห้า ครั้งด้วยกันประมาณนี้นะครับ แล้วก็ถัดมาจะเป็นเรื่องของอาวุธของตัวกีเวนในครั้งนี้ ก็คือจะเป็นอาวุธที่เป็นธาตุน้ำแข็งที่เป็น Rarity สามดาวนะครับ ซึ่งอันนี้ต้องใช้ หมื่น แต้มในการแลก แล้วก็แลกได้แค่ครั้งเดียวต่ออาวุธนะครับ ซึ่งมีทั้งหมด เจ็ด ตัวด้วยกันนะ ถัดมาก็จะเป็นพวกเกี่ยวกับ material ต่างๆ อย่างเช่นเป็นไทไนนะครับ ไทไนใช้ ห้าร้อย แต้ม แลกได้ทั้งหมด หนึ่งร้อย ครั้ง ถัดมาจะเป็น Photon Quartz สามร้อย แต้ม แลกได้ ห้าสิบ ครั้ง ถัดมาจะเป็น i v i g e r หรือก็คือ i Expo นะครับ ที่จะทำให้เราสามารถโจมตี monster ที่แบบว่าแพ้ธาตุน้ำแข็งเนี่ยได้แรงขึ้นอีก สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งอันนี้จะต้องใช้แต้ม สามร้อย แต้มได้ทั้งหมด ห้าสิบ อันด้วยกันนะครับ แล้วก็ถัดมาจะเป็นพวก power สาม shoot สาม tech สาม ก็คือเป็นพวก mighty นั่นเอง ซึ่งอันนี้ต้องใช้ หนึ่งพัน แต้มต่อชิ้น แล้วก็ได้ได้อย่างละ สิบ อันด้วยกันนะครับแล้วก็ถัดมาจะเป็น Alpha Reactor ซึ่ง Alpha Reactor เนี่ยจะแตกต่างกับอีเวนต์ตอนฉลองครบรอบ เก้า ปีนะ คือครั้งก่อนเนี่ยเดี๋ยวเราจะได้ได้แค่ หนึ่งร้อย ครั้งเท่านั้น แต่ว่าครั้งนี้เขามีการเพิ่มให้จากเดิมที่ได้ หนึ่งร้อย ครั้งก็จะกลายเป็น สองร้อย ครั้งกันแล้วนะครับ แล้วก็ใช้แต้มเท่าเดิมเลยนะ ก็คือจะเป็น สามร้อย แต้มต่อชิ้น แล้วก็ถัดมาจะเป็นเรื่องของตัว Enginder ซึ่งอันนี้ต้องใช้แต้ม หนึ่งร้อย แต้ม แล้วก็ได้ทั้งหมด ห้าสิบ ครั้งด้วยกันนะครับ ซึ่งอันนี้จะเป็นไอเทมในช่วงครึ่งแรกนะ แล้วก็ในช่วงครึ่งหลังนะครับ ก็จะมีการเพิ่มไอเทมมาอีก สอง ตัว ก็คือจะเป็น accessory แล้วก็เรื่องของตัวแต้ม Star Gem อีกอันหนึ่งนั่นเองนะครับ ก็จะไปตามตารางนี้เลยที่มีการอามาเป็นตัวสีส้มเอาไว้แล้ว ก็สามารถนำไปรวมกันได้ ซึ่งถ้าหากว่าให้นับแต้มทั้งหมดที่เราต้องใช้ในการได้ไอเทมทั้งหมดในร้านค้านี้นะครับ มันจะเป็น สองแสนแปดหมื่นสองพันห้าร้อย แต้ม เพราะฉะนั้นถามว่าใครที่ต้องการจะได้ทั้งหมดเนี่ย ก็อย่าลืมไปฟาร์มในแต่ละสัปดาห์กันด้วยก็แล้วกันนะครับ และนั่นก็เป็นร้านค้าของกิจกรรมในครั้งนี้ที่เราสามารถไปคุยกับ เอ็น พี ซี ชางดี้ได้นะครับ แล้วก็อีกหัวข้อหนึ่งหัวข้อที่สามของชางดี้เนี่ยมันจะเป็นเรื่องของตัวรายละเอียดของตัวกิจกรรมนะ ซึ่งอันนี้ก็ไม่ขอพูดถึงกันแล้วกันนะครับอ่ะทีนี้เรามาดูเรื่องของตัวแต้มกันดีกว่า หรือก็คือจะเป็น Seasonal Point นะครับ ซึ่ง Seasonal Point เนี่ยก็ยังคงคอนเซปต์เดิมนะ ก็คือจะมีการจำกัดการได้รับต่อสัปดาห์อยู่ด้วย ซึ่งถ้าหากว่าเป็นกิจกรรมเมื่อครั้งก่อนนะครับที่เป็นกิจกรรมฉลองครบรอบเก้าปีเนี่ยมีการจำกัดแต้มต่อสัปดาห์อยู่ที่ เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แต้ม แต่ว่าครั้งนี้ปรับมาเป็น หนึ่งแสน แต้มแบบถ้วนๆต่อสัปดาห์กันแล้วนะครับ แล้วก็กิจกรรมในครั้งนี้ก็จะมีระยะเวลา สี่ สัปดาห์เหมือนเดิมเลยนะ ก็คือจะเป็นตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กันยายน ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ มีระยะเวลา สี่ สัปดาห์ ก็คือสามารถเก็บแต้มเนี่ยได้สูงสุดก็คือจะเป็น สี่แสน แต้ม แต่ก็อย่าบอกไปเมื่อกี้นี้นะครับว่าถ้าหากใครที่คิดจะซื้อไอเทมแบบเหมาทั้งหมดเลย ต้องใช้แต้ม สองแสนแปดหมื่น ใช่ไหมแสดงว่าเก็บแต้มแบบเต็มที่เนี่ยแค่สามสัปดาห์ก็ถือว่าได้ได้ครบทั้งหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ถัดมาก็คือจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับตัวแต้ม การได้รับแต้มนะครับ เราก็ได้รับจากเรื่องของตัว task หรือก็คือตัวงานอย่างที่บอกไปเมื่อกี้นี้ หรือไม่ก็ไปกำจัดในเรื่องของตัว monster นะครับ ซึ่ง monster ที่กำจัดได้จะต้องมีในเรื่องของตัวสัญลักษณ์ที่เป็นในเรื่องของตัวอา symbol ด้วย ก็คือถ้าหากว่ากำจัด monster เป็น season enemy เนี่ย เราถึงจะรับในเรื่องของตัวแต้มมานะครับ แล้วก็แต้มที่ได้รับมานั้นก็จะขึ้นอยู่กับตัว monster ด้วย ก็จะไปไปตามตารางนี้นะครับ ถ้าหากว่า monster ตัวนั้นเนี่ยมีขนาดที่แบบค่อนข้างจะเล็ก ก็จะได้รับในเรื่องของตัวแต้มที่น้อยหน่อยก็อย่างเช่นเป็น เจ็ด แต้ม แล้วก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้นมาเป็น สิบ แต้ม ยี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง หกสิบสอง แล้วก็ถ้าหากว่าเริ่มเป็นระดับบอสเนี่ยก็จะเริ่มมีแบบเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า สองร้อยห้าสิบ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ถ้าหากว่าเป็นบอสใน Urgent Quest อย่างเช่นตัวเพทาสุเวล่าหรือไม่ก็เป็นเนคุสุเวล่าที่เป็นตัวมังกรนะ เราจะได้รับมา หนึ่งพัน แต้มเลยนะครับ แล้วก็ อา ในครั้งนี้เนี่ยมีการเพิ่มอีกหนึ่งตัวเข้ามาด้วยก็คือจะเป็นตัว Urgent Quest ที่เป็นตัวกันฐานนั่นเองนะครับ ถ้าหากเป็นกันฐานเนี่ยเราก็ได้รับในเรื่องของตัวแต้มเหมือนกันนะ แต่ว่าจะได้รับในตอนที่จบในเรื่องของตัว quest นะครับ และแต้มที่ได้รับนั้นก็จะขึ้นอยู่กับ rank ที่เราสามารถจบได้ด้วย ถ้าหากว่าเป็น rank S เนี่ยจะได้ หนึ่งพันห้าร้อย แต้ม ถ้าเป็น rank A หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ rank B หนึ่งพัน แล้วก็ rank C จะเป็น ห้าร้อย แต้มนะครับ นี่คือแต้มที่ได้รับจากในตัวกันฐานนะ แล้วก็นอกจากนี้จะมีเรื่องของตัวแต้มคูณด้วย ก็คือถามว่า monster ตัวนั้นเนี่ยเป็นประเภทแบบเป็นตัว rare เป็นตัวสีเงินเนี่ยจะมีการคูณ หนึ่งจุดหนึ่ง เท่า ถ้าเป็นตัวสีทองจะคูณ หนึ่งจุดสอง ถ้าเป็น Dead Enemy คูณ หนึ่งจุดห้า แล้วก็ถามว่าเป็น Dead Enemy แบบตัวสีทอง หรือไม่ก็เป็นเรื่องของตัว Gigantic นั้น จะมีการคูณถึง สอง แต้มกันเลยนะครับ โอเคครับและนี่ก็เป็นรายละเอียดของตัวกิจกรรม Autumn Event หรือกิจกรรมในช่วงฤดูใบไม้ร่วงนั่นเองนะครับ ก็จะเป็นตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กันยายนไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันยี่สิบเอ็ด นะ เพราะฉะนั้นถ้าหากใครที่อยากได้รับไอเทมชิ้นไหนเนี่ยก็อย่าลืมมาฟาร์มมาได้ของกันด้วยกันละกัน แล้วก็สำหรับอาวุธจากกิจกรรมในครั้งนี้จะเป็นอาวุธที่เป็นธาตุน้ำแข็งนะ ถ้าหากว่าเราเอาอาวุธตัวนี้ไปทำการอัปเกรดไปตีบวกแล้วก็ไปตีกับ monster ที่แบบแพ้ธาตุน้ำแข็งเนี่ยมันจะตีได้แรงกว่าอาวุธสี่ดาวซะอีกนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งตัวก็คือจะเป็นเรื่องของตัวไอเทมที่เป็นการการทำในเรื่องของตัว Augment ก็คือเป็นหลอดแคปซูลตัวนี้นะครับ มันจะเป็น C I V G A หรือก็คือจะเป็นตัว I Export ซึ่งอันนี้นะครับ มันจะทำให้เราโจมตี monster ที่แพ้ธาตุน้ำแข็งเนี่ยแรงขึ้นอีก สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจัดว่าค่อนข้างจะเยอะมาก ซึ่งไอเทมตัวนี้ก็สามารถได้รับจากการที่เราไปได้ในร้านค้าเมื่อกี้นี้ หรือไม่ก็ไปหา drop จากตัวแรปปี้ที่เป็นตัวกิจกรรม หรือไม่ก็เป็นตัวกิกันติกนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นหากใครที่ต้องการฟาร์ม drop ตัวนี้ก็อย่าลืมไปอาฟาร์มกันด้วยก็แล้วกันนะครับอ่าแล้วก็สำหรับกิจกรรมในครึ่งแรกก็ประมาณนี้นะ แล้วก็เหมือนเดิมจะมีการอัปเดตในช่วงครึ่งหลังอยู่ด้วย แล้วก็ถ้าหากว่ามีการอัปเดต quest มาใหม่งานมาใหม่เนี่ยเดี๋ยวก็จะมาทำกิจกรรมเหมือนเดิมก็สามารถรอติดตามกันได้เลยนะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ครับมาตาเน